สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่อง Layla and Kwang Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาประกอบกล่องรองเท้ากันจ้าว่าทำยังไงนะจ๊ะ ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะจ๊ะทุกคนกล่องละ 20 บาทจ้า จะเป็นแผ่นมาให้แบบนี้แล้วจะมีฝาล็อกนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยจ้าว่าประกอบยังไง ครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะประกอบได้ไหมนะคะทุกคน มันก็จะเป็นมุมกล่องนะคะ แล้วเราก็จะพับตามเหลี่ยม
นี่เรียบร้อย
พับตามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้เป็นที่เราประกอบนะคะไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับตามมุมแบบนี้ เราก็จะพับตัวนี้ตามมุมอีกเหมือนเดิม ให้มันเข้ามุมไว้อะค่ะ วันนี้วันอังคารสีชมพูนะคะ มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลย ขั้นตอนแรกเราจะเอาตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้ลงก่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ มุมนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกตัวนี้ก่อนค่ะ ล็อกตัวนี้ใส่ช่องนะคะ แล้วเราก็จะบีบล็อกเข้าไปข้างในอีก นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ล็อกใส่ช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะบีบเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นตรงนี้นะคะ จะมีตรงมุม เราจะพับมุมเข้าไปค่ะ พับมุมเข้าไปข้างในค่ะ ต่อด้วยขั้นตอนยากของเรานะจ๊ะ เราต้องดูนะคะว่าเราจะเอาออกด้านไหน ออกด้านล่างหรือขึ้นด้านบนนะคะ เราก็ต้องดูมุม ตอนนี้เราเอาลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ เอาลงข้างล่างแล้วก็ดู เราดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นข้างบนนะ ตรงนี้จะเป็นข้างบน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตามมุมเลยจ้า ใส่ยากนิดนึงนะ เวลาใส่ได้มันก็จะเป็นเสียงแกรกๆแบบใส่ได้ค่ะ เข้ามุมได้ ถ้ามันจะใส่ยากนิดนึงต้องใช้ความพยายามนิดนึงละค่ะ เดี๋ยวมันจะลงมุมของเรา เนี่ยค่ะ ลงมุมแล้ว ลงมุมแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแล้วนะคะ ลงยากนิดนึง มุมนี้ลงแล้ว เดี๋ยวมุมนี้ มีผู้ช่วยด้วยนะคะ เหลือมุมนึงค่ะทุกคน ยังทำไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามุมนี้ก่อนนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน อย่างยากเลยค่ะ มุมนี้เข้าไม่ได้ค่ะ มัน ของน้องสาลี่เข้าได้ยังคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เข้าได้แล้ว
อะไร อยู่บ้าน
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เวลาประกอบนะคะ ตัวนี้จะอยู่ข้างบนใช่ไหม เราทำตรงนี้ออกข้างบน เวลาประกอบนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปตามรูเลยค่ะ ตัวนี้ตามรูแล้วนะคะ ตามรูแล้วมันจะให้เลื่อนค่ะ เลื่อนล็อก นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้า แต่ว่าตรงตูดมัน เราก็จะดันลงตรงนี้ค่ะ ดันลงไปใส่ช่องข้างล่างเรื่อยๆ ดันลงใส่ช่องข้างล่างเรื่อยๆนะคะ ให้มันล็อก อันนี้ก็เป็นการทำกล่องใส่รองเท้าของเราเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ มาโชว์เพื่อนๆกัน ใครสนใจอยากสั่งซื้อสอบถามได้นะคะ วันนี้ช่อง Layla and Kwang Channel ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ